ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยไม่รู้ใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
แล้วคุณ
ใบเตย อาสยาม กลับมาในหุ่นเดิมเป๊ะปังอลังการงานสร้าง ที่ล่าสุด ใบเตย อาสยาม ได้เผยภาพสุดเซ็กซี่ผ่านทางไอจีการที่เธอใส่เพียงชุดชั้นในตัวจิ๋ว เผยให้เห็นเรือนร่างเป๊ะปังอลังการงานสร้างชนิดที่ว่ายออกเป็นอก ตูดเป็นตูด ทุกสัดส่วนดูเข้าที่เข้าทางสมส่วนไปหมดพร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าน้ำหนักเหลือ สี่สิบสี่ แล้วจ้างงานนี้นอกจากความแซ่บของคุณแม่ไม่เคยแผ่วลงแล้ว เรื่องวินัยการออกกำลังกายดูแลตัวเองก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง กลับมาทวงบัลลังก์สาวซ่านเสมอหูได้เพียงชั่วพริบตาเดียวจริงๆ